อัพยากตะสังยุตผูกที่สอง นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เอ วังเมสุตังเอกังสัมมายังปังกังวาเวสาลิยังวิงลติมหาวันเน อุทากัลลสาลัญญังเตนังโคมนัสสมาเยงัญญัสสมาอนุระโท ภะคะวันโตอเวตุเลงะละกันนะกตุติกายังวิงลติติสาทโว ฟังราสัมปุเรสันตังไลงันโนตัสมติธรรมันเตสนาอันเนมีปุมปะปะละสืบต่อเนื่องเป็นลำดับมา เมื่อนี้จังได้สำแดงยังอปัญญากตธรรมสังยุตในสลายตนะสังยุตตานิกายผูกทวนสอง อันผู้ข้าตนเจอว่าอนันตะหากได้สดับรับฟังมาจากมุกวนตอนแห่งปากพระพุทธเจ้า ตามดังอันทางกถาบาลีว่าเอวะเมสุตังเอกังสัมมายังดังนี้เป็นต้นแล พันเตขันแด่พระมหากัสสปะเถรเจ้ากาลสมัยเยยังเมในสมัยกาลคาบหนึ่ง พระกำวางันวามพระพุทธเจ้าแห่งเราหากได้สถิตสำราญอยู่ยังกุฏานาศาลาในป่ามหาวัน ของเขตเมืองเวสาลีก็มีแลอนุรุทโธส่วนอันว่าพระมหาอนุรุทธะเถรเจ้า ก็สันติสำราญอยู่ในตูบน้อยกลางป่าอันบอกไกลจากพระพุทธเจ้าสักเท่าใดในกาลยามนั้นยังมีปาลิปาชิกา อนันติที่หากมีโดยกันก็เอากันเข้าไปสู่สำนักแห่งพระมหาอนุรุทธะเถรเจ้า แล้วก็มาพาสะไหลกำโดยกันไปมากับท่านพระอนุรุทธะเถรเจ้ากันว่าพาสะไหลต่อกันพอดี และนึกคิดถึงกันแล้วก็ปากันนั่งอยู่ที่อันควรแก่ตนแล้วก็ออกปากจะถามพระอนุรุทธะเถระว่า อาวุโสอนุรุทธะภัตตถากันตะเป็นสัมปุริสังอันสูงสุดเป็นสัพปุริสะผู้ประเสริฐในตะลงได้เถิง ขอปฏิบัตินั้นประเสริฐและเมื่อจังตะลงปัญญาติปฏิบัตินั้นเตียนยอมปัญญาติลงในฐานะสี่ประการ คือว่าสันเบื้องหน้าตายไปแล้วย่อมเกิดมาแถมหนึ่งสัตว์เบื้องหน้าตายไปแล้วย่อมบอกเกิดแถมหนึ่งสัตว์เบื้องหน้า ตายแล้วย่อมเกิดแถมก็มีบอกเกิดแถมก็มีหนึ่งสัตว์เบื้องหน้าตายแล้วย่อมเกิดแถมก็หาบ่ได้ย่อมบอกเกิดแถม ก็หาบ่ได้หนึ่งดังนี้จังหรือพระมหาอนุรุทธะเถรเจ้าจึงตอบว่าดูกะลางอาวุโส พระตันทางการตามผู้เป็นมหาปุริสังอันสูงสุดเป็นสปุริสะผู้ประเสริฐได้ถึงยังของปฏิบัติอันประเสริฐแล้ว เมื่อจักตะลงปัญญติข้อปฏิบัตินั้นย่อมตะลงปัญญติเว้นจากฐานะสี่ประการเหล่านั้นแล เอวังวุตเตในเมื่อพระมหาอนุรุทธะเถรเจ้ากล่าวตอบสันนั้นแล้วหมู่ปาลีปาจิกะอัน ญาณติถีตั้งหลายก็ได้กล่าวแก่พระอนุรุทธะเถรว่าภิกขุนี้มาหันว่า ถ้าจังเป็นภิกขุผู้บวชใหม่บวชมาบ่ปอเมินนานหรือว่าจะเป็นพระเถระแต่มาเป็นพระผู้หาปัญญาบ่ได้แล บ่ฉลาดลวกแหลมแลลือโมปาลีปาจิอันว่าโมปาลีปาจิกะอนาติถีตั้งหลาย ก็ปาเอากันลุกลานต้านอนุรุทธะเถรโดยกรรมวาจาเป็นผู้ใหม่และวาตกรรมจาเป็นผู้เงาใบ แล้วก็ลุกจากอาสนะก็ปิกปอกไปแล้วเมื่อหมู่ปางลิภาจิกะอัญญาติถีปิกไปแล้วบ่นานเท่าใด ต้านอนุโลนทานแทนมังกึดคันเองวานธรรมปันเลภาจิกะผู้อัญญาติถีฝูงนาน เปิงทำปัญนายิ่งยิ่งขึ้นไปเล่าจังขยายพลนาวาสันใดจานอจึงจะเป็นผู้กล่าวตามกรรม แห่งพระพุทธเจ้าหากตันลันเตสนาไว้แล้วจักบอกเปิงกล่าวขู่พระพุทธเจ้าโดยถ้อยคำที่บ่ดี จึงเปิงขยายพิจารณาธรรมตามสมควรแก่การทำและการเชื่อตามดังวาทะอันจอบแก่เหตุอันใดและจักบอกเปิงติเตียนได้แล อันทางขออัญญาสมาอนุลาโทในกาลนั้นตันอนุรุทธเถรก็จึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่สถิตสำราญอยู่แล้ว ก็ถอยบังคมขาบวันตาแล้วก็นั่งอยู่ที่กวนแห่งตนแล้วก็ขาบทุนสาพระพุทธเจ้าว่าพันเตขันแด่สัพพัญโญพระพุทธเจ้า ผู้ข้าอยู่ในตูบน้อยกลางป่าบอกไกลแต่สัพพัญโญพระพุทธเจ้าสักเต้าใดในกาลนั้นโมปาลิปาจิกะอัญญาติถีตั้งหลาย มาด้วยกันเป็นอันมากนักก็เข้าไปหาข้าพระองค์ถึงที่อยู่แล้วก็เจียนจาภาษาไหลกับโดยผู้ข้า กันว่าผู้จาภาษาไหลกันแล้วจึงถามผู้ข้าว่าอาวุโสอนุรุทธพันตถากันตาเป็นสปุริสะอันสูงสุด เป็นปุริสะอันประเสริฐได้บรรลุถึงข้อปฏิบัติอันประเสริฐแล้วเมื่อจักตะลงปัญญาติข้อปฏิบัตินั้นนะ เตียนยอมตะลงปัญญาติลงในฐานะสี่ประการนี้คือว่าสัตว์เบื้องหน้าตายไปแล้วย่อมเกิดแถมหนึ่ง สัตว์เบื้องหน้าตายไปแล้วย่อมบอกเกิดแถมหนึ่งสัตว์เบื้องหน้าเมื่อตายไปแล้วเกิดแถมก็มีย่อมบอกเกิดแถมก็มี หนึ่ง สัตว์เบื้องหน้าตายไปแล้วย่อมเกิดแถมก็หาบ่ได้ย่อมบอกเกิดแถมก็หาบ่ได้หนึ่งดังนี้จันลือเมื่อปาลิภาจิกะผู้เป็น อัญญาติถีทั้งหลายถามผู้ข้าสันนี้แล้วผู้ข้าก็ได้ตอบเขาไปว่าดูกลาอาวุโสทั้งหลาย พระตัณฑาคตะเป็นสัพปุริสะเงินสูงสุดเป็นปุริสะผู้อันประเสริฐได้บรรลุถึงของที่บัติอันประเสริฐแล้วแล เมื่อจักตะลงปัญญาติยังขอปฏิบัตินั้นเตียนย่อมตะลงปัญญาติเว้นจากฐานะสี่ประการดังกล่าวมาแล้วนั่นแล เมื่อผู้ข้าตอบว่าสันนี้หมู่ปาลิภาชิกาผู้อัญญาติถีตั้งหลายฝูงนั้นจึงได้กล่าวกับผู้ข้าว่า ภิกขุผู้นี้ลอยว่าเป็นภิกขุผู้บวชใหม่บวชแล้วบ่เมินนานหรือจักเป็นพระเถระแต่เป็นผู้บ่ฉลาดหมู่ปาลิภาชิกา อัญญาติถีทั้งหลายฝูงนั้นมากล่าวกำไรแก่ผู้ข้าโดยวาตาว่าเป็นผู้ใหม่และวาตาว่าบ่เป็นผู้ฉลาดลุกแหลม แล้วก็ปากันลุกจากอาสนะปิกปอกขึ้นไปเมื่อปาลีภาชิกาปันอัญญาติถีทั้งหลายฝูงนั้นปอกปิกไปแล้ว บ่ปอเมินนานผู้ข้าก็มากึดคันเองจันนี้ว่ากันว่าหมู่ปาลิภาชิกะอัญญาติถีตั้งหลายฝูงนั้น ได้ถามปัญหาอันเลิกแหลมขึ้นไปเราจะขยายพรรณนาว่าสันใดจะนอจึงจะเป็นผู้กล่าวตามกรรม แห่งพระพุทธเจ้าใด ตรัสเทศนาไว้แล้วจักบ่เปิงกล่าวข่มขู่ยังพระตถาคตเจ้า โดยถ้อยกรรมมันบ่แต่เปิงขยายพรรณนาธรรมสมควรแก่ธรรมตั้งการเจือถือว่าตะอันจอบ แก่เหตุอันใดจักเปิงถึงฐานะอันปุกละตั้งหลายบติเตียนนินตาได้แล เตนั้นสัพพัญโญพระพุทธเจ้าจึงตรัสถามว่าตังกิงปัญญันสีอนุราธะดูกลาอนุรุตตานจะเข้าใจความ ข้อนั้นเป็นสันได้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือว่าบ่มันเที่ยงต้านอนุรุทธา จึงขาบตุนสาว่าบ่มันบ่เที่ยงแลก็อันใดก็ดีเป็นสิ่งบ่มันบ่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นสุขหรือว่าทุกข์นั้นจาพันเตข้าแด่สัพพัญญูเจ้าหากเป็นทุกข์แลกันว่าสิ่งใดบ่มั่นบ่เที่ยงเป็นทุกข์มีการเบียดเบียน ไปเป็นธรรมดามีการเปลี่ยนแปลปิ้นแปลไปเป็นธรรมดาแล้วสมควรจะลือที่จะพิจารณาหันยังสิ่งนั้นว่า เอตังมะมะว่านั่นเป็นของของเราเอโสหมัสมิงนั่นเป็นเรา เอโสเมอัตตาอันนั้นเป็นตนตัวของเราดังนี้พันเตข้าแด่พระศาสดาเป็นเจ้า บอกควรดีกึดหันสานั้นแลตัสมาติงอนุลุทะดุกาลาอนุราธะเพราะเหตุนั้นแล ต้านจงร่ำเรียนว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอันใดอันหนึ่งเป็นอาทิตาอนาคตาและปัจจุปันนา ภายในหรือว่าภายนอกก็ตาม หยาบหรือว่าละเอียดก็ตามต่ำจ้าหรือว่าประณีตก็ตามอยู่ในที่ไกลหรือที่ไกลก็ตาม รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณตั้งมัน นั้นตั้งหมดนี้บ่ใจของเรานั้นบ่เป็นของเรานั้นบ่ใจตนตัวของเรา ต้านเปิงหันยังปา ปัจจปัญจขันธะนั้นโดยปัญญาอันชอบตามการเป็นจริงนั้นแลดูกลาอนุรุทธะ อาริยสาวกะผู้ใดสดับรับฟังแล้วเมื่อมาหันสนีเตียนย่อมเบื่อหน่ายในรูปและเวทนา สัญญาสังขารและวิญญาณเมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็ละเสียยังความรักความใคร่ทั้งหลาย เมื่อละความรักความใคร่ได้แล้ว จิตก็เตียนยอมหมดห่วงพ้นเมื่อจิตล่วงพ้นไปแล้วย่อมมี ญาณ ปารภอย่างรู้ว่าได้ล่วงพ้นแล้วย่อมรู้แจ้งว่าจาติเสี่ยงแล้วพรหมจาริยกรรมจบแล้ว กิจที่ควรกระทำก็สำเร็จแล้วกิจอันอื่นเพื่อการกระทำสนี้บ่มีแล้วดังนี้แล ตั้งกิ่งปัญญาสีอนุรุทธะโลปังตถาคโตสิสมโน ภาสาสิดุกลาอนุรุตนาเถนเจ้า ต้านจะเข้าใจความข้อนั้นเป็นสันใดต้านพิจารณาหันรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ว่าเป็นสัตว์บุคคลหรือข้าแต่พระพุทธเจ้าผู้ข้าบ่ได้หันเป็นสันนั้นแลดูกลาอนุรุทธา ต้านพิจารณาหันว่าเป็นสัตว์บุคคลในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณหรือ ผู้ข้าบ่ได้มาหันเป็นสันนั้นแลต้านหันว่าเป็นสัตว์บุคคลเว้นจาก ปัญจขันธ์สนั้นจะหรือผู้ข้าบ่ได้หันเป็นสนั้นแลดูกลาอนุรุทธะท่านจะเข้าใจความ ข้อนั้นเป็นสันใดตานหันรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณว่าเป็นสัตว์บุคคลอันจะลือ ผู้ข้าบ่ได้หันเป็นสนั้นแลดูกลาอนุรุทธะท่านจะเข้าใจความ ข้อนี้เป็นสันใดตานหันว่าสัตว์บุคคลที่ว่าบ่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณจะลือ ผู้ข้าบ่ได้หันเป็นดังอันแลดูกลาอนุรุทธะก็ต้านบ่เปิงได้สภาวะการเป็นจริง ในสัตว์บุคคลนี้โดยความจริงหรือว่าความแท้ในปัจจุบันนี้เลยต้านก็ควรลือที่จะขยายพรรณนาดังนี้ว่าดูกลาอาวุโส พระตถาคตะเป็นผู้สูงสุดเป็นผู้อันประเสริฐตะลงบรรลุข้อปฏิบัติอันประเสริฐแล้วเมื่อจักตะลง ปัญญาติข้อปฏิบัตินั้นย่อมตะลงปัญญาติเว้นจากฐานะสี่ประการคือว่าสัตว์เบื้องหน้าเมื่อตายไปแล้ว ย่อมเกิดมาแถมหนึ่งสัตว์เบื้องหน้าเมื่อตายไปแล้วย่อมบ่เกิดแถมหนึ่งสัตว์เบื้องหน้า เมื่อตายไปแล้วย่อมเกิดบ่มีย่อมบ่เกิดบ่มีหนึ่งสัตว์เบื้องหน้า เมื่อตายแล้วย่อมเกิดแถมก็หาบ่ได้ย่อมบ่เกิดแถมก็หาบ่ได้หนึ่งดังนี้จะลือบ่ใจดังอันแล ดีแล้วแลอนุรุทธะตั้งเมื่อแต่ก่อนและปัจจุบันนี้ตถาคตปัญญาติตุกและการดับแห่งตุกดังนี้แล เสียงเนื้อความในพระสูตรอันทวนสองก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้แล วิสัสนาธรรมเทศนาในอภยากตธรรมสังยุตพระสูตรทวนสอง อันมีมาในจลายตนวัคสังยุตตนิกายก็บังคม